ตลาดจริงๆเนี่ยพงก็ให้ตั้งจิตยังไงให้ตั้งจิตว่าจิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วน้อมจิตไปเพื่อการนอนยมจะนอนหลับสบายหลับลึกหลับสนิทไม่ค่อยฝันเป็นคนหลับง่ายไม่มีปัญหาในการนอนไม่มีอาการนอนไม่หลับน่สบายไม่ต้องใช้ยานอนหลับใครเคยใช้เนี่ยจบปัญหาไปเลยมาเจริญอนาปานสติยานอนหลับอย่างดีนะหลับสบาย ตื่นขึ้นมาโยมก็สดชื่นแล้วการงานโยมจะดีดีเพราะอะไรเวลาจเจริญอาณาปานสตินิวรห้าและอกุศลจะดับถามว่าเวลานิวรห้าหรืออกุศลดับนั้นประโยชน์คืออะไรปัญญาทุกประเภทจะเกิดที่คนคนนั้นปัญญาแล่นปัญญาเลวปัญญากว้างขวางปัญญาไพยบู์ปัญญาเบาโอ้โหปัญญาทุกชนิดเลยจะเกิดขึ้นเราก็จะเป็นคนเก่งมีไหวพลิบป,ปฏิาพานพระเจ้าถึงบอก